สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Dr. Lean หมอลีน Podcast โดยบอลอังสนา วันนี้บอลจะมาพูดถึง สาม วิธีที่ทำให้พนักงานใหม่เริ่มงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การเริ่มงานใหม่ที่ไม่มีประสิทธิภาพ จะทำให้พนักงานใหม่รู้สึกว้าเหว่หรือถูกทิ้งขว้างนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกมั่นใจในบทบาทหน้าที่ใหม่ แล้วก็รู้สึกไม่แฮปปี้ในการมาทำงานกับบริษัทของคุณค่ะ แล้วอะไรล่ะที่จะช่วยจัดการพนักงานใหม่ของคุณให้สามารถเริ่มงานแล้วก็ทำงานอยู่ในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยาวนานค่ะ วันนี้บอลได้ไปเจอบทความที่น่าสนใจบทความหนึ่งจาก Harvard Business Review ได้แนะนำ สาม วิธีค่ะ มีดังนี้ ข้อหนึ่งก็คือให้ set clear goal แล้วก็ Metrics นะคะ เพื่อที่จะวัดผลความสำเร็จสำหรับ role หรือบทบาทหน้าที่ใหม่นี้ โดยให้มีการพูดคุยกันนะคะ กับพนักงานใหม่ของคุณ ว่าเขาจะได้รับประสบการณ์อะไรบ้างจากการเริ่มงานใหม่ที่นี่ แล้วอะไรเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เขานั้นสำเร็จในบทบาทใหม่ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ การ support อะไรที่เขาอาจจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะ เพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมาย ข้อที่สองก็คือสร้างการเริ่มทำงานใหม่นะคะ ไม่ใช่แค่ในแผนกของตัวเอง แต่ว่ากับแผนกอื่นๆด้วย คือตอนที่เริ่มงานมาใหม่เนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะ เอช อาร์ นะคะ กับแผนกต้นสังกัดเท่านั้น ที่จะเป็นคนช่วยในการเริ่มทำงานของพนักงานใหม่ แต่ว่าให้คนอื่นๆนะคะ พนักงานแผนกอื่นๆเนี่ย ที่พนักงานใหม่คนเนี้ยเขาต้องไปทำงานด้วยเนี่ย ได้มีส่วนร่วมในการ ในการทำให้พนักงานคนนี้ได้เริ่มงานกับองค์กรใหม่อย่างราบรื่นนะคะ ข้อที่สามนะคะ คือสอบถามความคืบหน้าค่ะ หมั่นตรวจสอบว่าพนักงานใหม่เนี่ยกำลังทำงานตามเป้าหมายที่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรก เช่น เขากำลังทำ task ที่ได้รับมอบหมายอยู่ เขาได้มี meeting กับคนผู้ร่วมงานที่ถูกต้อง และเขาสามารถเข้าระบบนะคะ ที่จำเป็นต่อการทำงานของเขาได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เราตรวจสอบนะคะ หมั่นสอบถามเพื่อให้มั่นใจว่า พนักงานใหม่เนี่ยสามารถเข้าถึงบุคคล ข้อมูล แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อที่จะทำให้งานของเขาเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ แล้วถ้าเกิดมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดหายไป ในฐานะหัวหน้างานก็รีบเข้าไปช่วยเหลือค่ะ บอลเองก็มีประสบการณ์ได้เริ่มงานใหม่ สามถึงสี่ ห้า ครั้งแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เอช อาร์ จะแนะนำข้อมูลเบื้องต้นในการทำงานวันแรก แล้วก็นำไปส่งที่แผนกต้นสังกัดนะคะ แล้วก็จะได้พูดคุยกับหัวหน้างาน หลังจากนั้นก็แล้วแต่หัวหน้างาน จะจัดการยังไงก็แล้วแต่ค่ะ บางทีนะคะก็ไม่มีอะไรเลย ให้หากินตามอัธยาศัยค่ะ บางที่พาไปแนะนำกับเพื่อนร่วมงานที่เราต้องดีลด้วย อันนี้ดีค่ะ บางที่มีตาราง orientation แต่ละวันว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องเทรนกับใคร อันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ บางที่มีบัดดี้ให้ด้วย ทำให้รู้สึกไม่โดดเดี่ยวเลยค่ะ แต่ก็ไม่เคยมีที่ไหนนะคะ มีครบทั้งสามข้อ ก็คือข้อหนึ่ง set goal ข้อสองคือแนะนำให้รู้จักกับแผนกอื่นที่ต้องทำงานด้วย และสามคือติดตามผลค่ะ ดังนั้นหากแผนกของคุณมีพนักงานใหม่พอดี ลองสามวิธีนี้ดูนะคะ เพื่อให้พนักงานใหม่เริ่มงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประทับใจในองค์กรของคุณ ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเลยค่ะ ติดตามเกร็ดความรู้ดีๆ ในการทำงานแบบมืออาชีพ กับ Dr. Lean หมอลีน Podcast แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ